สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวย เหมือนเดิมเช่นเคยค่ะพี่น้อง FC ค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะก็เป็นวันดี วันหนึ่งเนาะเป็นวันที่ 27 วันลอยกระทงค่ะพี่น้อง FC ค่ะมื้อนี้ซ้อเขียวจะพาพี่น้องไปติดตามแนวทางของ ผู้ใหญ่ใจดีมาแต่ทางระยองเนาะเพิ่นว่า ฉายาเพิ่น เซียนระยองค่ะพี่ เซียนระยองเนาะพี่น้อง FC ค่ะเพิ่นโทรมาอย่างเร่งด่วนเมื่อคืนนี้ ค่ะเซียนระยองให้โชค แม่นๆว่าซั่นค่ะพี่น้อง FC ค่ะเพิ่นเข้าทั้งปีเด้ เพิ่นว่าเด้นี่เพิ่นได้มาตลอดถ้าซ้ำใดซ้ำหนึ่งเพิ่นบ่ให้ไปปล่อยดิว่าซั่นเพิ่นเลือกช่องพร้อมค่ะพี่น้อง FC ค่ะบังเอิญซ้อเขียวโชคดีเนาะเพิ่นเลือกช่องซ้อเขียวมาปล่อยเลขให้เพิ่นแต่ว่าซ้อเขียวกะ จะลงเบอร์โทรให้คือกันเพื่อความสงสัยและกระจ่างอยากจะโทรถามเซียนเพิ่นเนาะพี่น้อง FC ค่ะก็ถือว่าซอยกันไปเพิ่นมีตัวเลขตัวดีมาให้ปล่อยเพิ่นอยากให้พี่น้อง FC รวยว่าซั่นพี่น้อง FC ค่ะ เลขเพิ่นบ่หลายตัวดอกน้อยๆหนึง เน้นให้พร้อม ค่ะ เราอีกอย่างหนึ่งก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขเขาก็มาคุยกัน ไปเรื่อยๆซะก่อนให้มันถึงเวลาซะก่อนอย่าว่าซ้อเขียวเว้าหลายเด้อเรื่องเล่าวมันก็มีมาต้องคุยกันมั่งกับพี่น้อง FC เพราะว่าเพิ่นโทรมาให้เว้า ตัวเลขให้เพิ่นมันก็กว่าจะไปถึงตัวเลขก็ต้องมีเรื่อง อื่นเว้ากันแน่เนาะค่ะพี่น้อง FC ค่ะสำหรับมื้อแลงนี่ลอยกระทงมีคู่แล้วไปเนาะผู้ใดก็ได้ซ้อเขียวบ่ทันมีคู่เด้อแต่ซ้อเขียวมีหม่องไปแล้วมื้อแลง ซ้อเขียวจะไปสวดมนต์ ข้ามปีแล้วก็จะอาบน้ำมนต์กลางแสงจันทร์ค่ะพี่น้อง FC ค่ะร่วมอนุโมทนาสาธุกับซ้อเขียวเด้อ ผู้ใดเข้ามาเห็นคลิปนี้ผู้นั้นรวยละมื้อนี้ถือเลขแท้แน่นอนมื้อนี้ ปังปังเนาะค่ะเดี๋ยวซ้อเขียวจะอธิษฐานจิตให้กับพี่น้อง FC สายบุญทุกท่านที่เป็น FC ซ้อเขียวทุกท่านทุกคนเนาะค่ะมื้อนี้ไผไปลอยกระทงไสกะ ส่ง ข้อความมาคุยกันเนาะค่ะคอมเมนต์มาคุยกันเด้อพี่น้อง FC ค่ะค่ะโอ้มื้อนี้วันที่27นี่ลอยกระทงนี่ตัวเลขกันน่ะ หวาดเสียวอยู่ดิเนาะ
เสียงเบี้ยวเบี้ยว
น่าหวาดเสียวอยู่สำหรับ
เอากันบ่อยู่
เลขของวันที่ 27 วันลอยกระทงเนาะค่ะพี่น้อง FC ค่ะ ค่ะจังไดกะ
ถ่ายรูปกันบ่จริง
บ่ได้ถ่ายรูปค่ะ คุณแม่ค่ะซ้อเขียวกำลังเว้าเลขค่ะเว้าคลิปกับพี่น้อง FC เพิ่นค่ะ คุณแม่ค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> พี่น้องเพิ่นมาเห็นค่ะพี่ กะเลยทักทายกันแน่เนาะไทบ้านเดียวกันกับซ้อเขียวนี่ล่ะซ้อเขียวมาถ่ายเลขเซียนน้อยช่วงจังหวะรอเซียนน้อยเฮ็ดเลขเฮ็ดหยังกับซ้อเขียวกะนั่งเว้านั่งคุยกับพี่น้อง FC สะก่อนเพื่อเป็นการทักทายเนาะค่ะเนาะ วันนี้วันที่ 27 เดือนพฤศจิกายน 66 เนาะพี่น้อง FC ค่ะ ค่ะสำหรับผู้ใดที่ หลงมือหลงเว้นก็มีอยู่เด้ แต่ละมือละเว้นเนาะ ผู้หลงก็ได้โดยเฉพาะซ้อเขียวนี่หลงมืออีหลีเด้ มันงานหลาย ลงมือเกือบไปบ่ทันไหว้องค์ปู่ศรีภุชงค์มุกดานาคราชซั่นแหล้วมื้อนั้นเนาะ เพิ่นว่า 25 เจ้าของละหลงว่าวันที่ 25 เป็นวันที่ 24 ไปเกือบบ่ทันค่ะพี่น้อง ได้ซื้อผลไม้ไปทันเพิ่นจบเจีย ดีนะใส่ชุดขาวไปอยู่มื้อนั้นเนาะค่ะ แต่สำหรับตัวเลขของเซียนระยองเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ เพิ่นวางสี่เด้ เพิ่นว่าวิ่ง 0 บนมาล้านเปอร์เซ็นต์พุ้นเด้พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ หลักร้อยมี 5 มี 6 ค่ะ หลักสิบมี 0 ค่ะ หลักหน่วยมี 2 มี 3 มี 4 จับคู่ 02 03 04 ตัวกัน 05 06 ล่างวิ่ง 1 ล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ หลักหน่วยให้ 3 กับ 5 จับคู่ 13 15 กัน 11 บ่ต้องกลับพุ้นเด้อ เลขเพิ่นพี่น้องเอฟซีค่ะ เพิ่นมั่นใจนะ เพิ่นเข้ามาทั้งปีค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ เลขตัวนี้เนาะ เพิ่นก็อยากให้พี่น้องเอฟซีรวยกันว่าซั่น แล้วก็อยากให้ช่องซ้อเขียวนี่ปังๆ เฮงๆ รวยๆ คือกันว่าซั่นค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับสายบุญที่ให้แนวทางมาให้กับซ้อเขียวเนาะ แล้วก็แนะนำให้กับพี่น้องเอฟซีสายบุญทุกท่านที่ผ่านเข้ามาในช่องซ้อเขียวได้ติดตามกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้เป็นแนวทางค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ งวดนี้เพิ่นก็เลขบ่หลายโตดอกมาให้พี่น้องเอฟซีเบิ่ง เพิ่นก็อยากให้รวยสู่คนเนาะ เพิ่นก็หวังดีที่จะให้พี่น้องมีแนวทาง มีข้อคิดก่อนตัดสินใจซื้อตัวเลขแต่ละโตก็ต้องมีตัวเลขที่ฟันธง มีแนวทางให้ไว้พิจารณาในการตัดสินใจจะจ่ายจะซื้อแต่ละที่ ทุกคนลงไปก็หวังผลตอบแทนทั้งนั้นเนาะ บ่มีไผว่าลงไปแล้วบ่คิดว่าบ่ได้ดอก บ่มีเด้ มีแต่ผู้คิดว่าจะถืกแท้แน่นอน แม่นบ่คะ ทุกคนหวังที่จะถูกหวย ลงทุนอีหยังก็อยากได้กับตัวนั้นเนาะ พี่น้องเอฟซีคะ ค่ะ พ่อสารวัตรนี่ พ่อเซียนระยองนี่ให้โชคแม่นๆ มานี่ ลาวกล้าเว้าขนาดนั้นเลยเด้ว่าให้โชคแม่นๆ ว่าซั่น เน้น เน้นบ่กี่หางดอกค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ เน้น เน้นมา โตมักพร้อมเด้ ซ้อเขียวมักพร้อม <laughs> พี่น้องเอฟซีก็จะถืกใจอยู่ดอกติเนาะ เลขบ่กี่หางแหม แต่ซ้อเขียวเว้ามาเบื้องต้นแล้วก็อาจจะชอบกันก็ได้เนาะ พี่น้องเอฟซีค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางเนาะ เดี๋ยวซ้อเขียวจะพาไปเบิ่งตัวเลขแล้วก็สรุปตัวเลขกันเบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ พี่น้องเอฟซีคะ สำหรับตัวเลขแนวทางของพ่อเซียนระยองให้โชคแม่นๆ เนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีคะ งวดวันที่ 1 เดือนธันวาคม 66 ค่ะ เซียนระยองให้โชคแม่นๆ วิ่งบน 0 มาล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ หลักร้อยมี 5 มี 6 หลักสิบมี 0 ค่ะ หลักหน่วยมี 2 มี 3 มี 5 จับคู่ให้มี 02 03 04 ตัวกัน 05 06 เน้นไปที่ 03 ค่ะ พี่น้อง FC คะ ล่างวิ่ง 1 ล้านเปอร์เซ็นต์ หลักหน่วยมี 3 มี 5 หลักหน่วยล่างนะคะ มี 3 มี 5 จับคู่ให้ 13 15 ตัวกัน 11 เซียนระยองเพิ่นบอกว่า เลขล่างนี่บ่ต้องกลับเด้ ใส่เต็มๆ เลยว่าซั่นค่ะ พี่น้อง FC ครับ เพิ่นบ่เคยกลับ แต่ว่าก็ใช้ดุลพินิจพิจารณาในการรับชมรับฟังเด้อพี่น้อง FC คะ อะไรมันก็ไม่แน่นอน อย่ามาเชื่อหลายจนเกินไป ตัวเลข ผู้บอกอยู่ระยอง ผู้ออกคลิปอยู่อุดร แต่ว่าผู้ออกเลขอยู่กรุงเทพฯ <laughs> เฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง เฮาก็ต้องใช้ดุลพินิจพิจารณาเนาะ จะไปเชื่อเต็มร้อยก็บ่ได้ เฮากลับแหน่ คันตรงหลายมันก็ผัดสิช้ำซะยามออกมาก็ได้ นี่ก็คือตัวเลขแนวทางของเซียนระยองให้โชคแม่นๆ เนาะค่ะ ขอบคุณสำหรับผู้ใหญ่ใจดีเนาะ โทรมาอย่างเร่งด่วนเลยเมื่อคืนนี้ เลือกช่องพร้อม ก็ขอบคุณสำหรับคุณพ่อเซียนระยองเนาะ ที่ให้ความไว้วางใจและให้ความสนับสนุนซ้อเขียวด้วยดีมาตลอดเนาะ ได้ยินว่าติดตามมาโดนแล้ว แล้วก็เบิ่งคลิปกดไลค์กดแชร์ให้อยู่ตลอดว่าซั่นค่ะ มามื้อนี้เพิ่นละอักบ่อยู่เด้ เพิ่นปล่อยเลขมาทางซ้อเขียวเลย ให้ซ้อเขียวออกให้แหน่ว่าซั่น อยากให้พี่น้อง FC รวยนำว่าซั่นค่ะ สำหรับตัวเลขคลิปนี้ก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ สำหรับไผเบิ่งบ่ทันเนาะ แคปไว้ เดี๋ยวซ้อเขียวจะขึ้นเบอร์โทรของเซียนระยองให้โชคแม่นๆ ไปนำกันเนาะ กับซ้อเขียวพารวย ซ้อเขียวจะขึ้นให้พี่น้องเบิ่ง ถ้าสงสัยหยังก็โทรถามเพิ่นได้เนาะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นยินดีต้อนรับเบอร์โทรทุกเบอร์ที่โทรหาเพิ่นเนาะค่ะ ซ้อเขียวก็ยินดีให้คำแนะนำคำปรึกษาทุกคนล่ะค่ะ บ่ว่าเซียนใดก็ซ่าง ถ้ามีตัวเลขให้ปล่อย ซ้อเขียวก็ยินดีที่จะปล่อยให้ แล้วก็ไว้วางใจมา ซ้อเขียวก็ขอบคุณสุผู้สุคนนั่นล่ะ ขอบคุณที่ไว้วางใจ ขอบคุณพี่น้องสายบุญที่เข้ามาติดตามทุกคน นี่ก็ตัวเลขของพ่อใหญ่เซียนระยองให้โชคแม่นๆ ค่ะ วิ่งบน 0 ล้านเปอร์เซ็นต์ หลักร้อยบนมี 5 มี 6 หลักสิบบนมี 0 หลักหน่วยบนมี 2 มี 3 มี 4 จับคู่ 02 03 04 ตัวกัน 05 กับ 06 ล่างวิ่ง 1 ล้านเปอร์เซ็นต์ หลักหน่วยล่างมี 3 มี 5 จับคู่ 13 15 ตัวกัน 11 ค่ะ บ่หลายโตเด้อ บ่กลับก็ได้ เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ เพิ่นเน้นให้เด้อ จับคู่บน 03 นี่ ค่ะ เลขล่างบ่ต้องกลับว่าซั่น แต่ว่าเฮาก็ต้อง ใส่พินิจพิจารณาเอาค่ะ ขอบคุณที่มอบให้เป็นแนวทาง ซ้อเขียวก็ให้เป็นแนวทางสำหรับพี่น้องเอฟซีเด้อ ใส่พินิจพิจารณาในการรับชมรับฟังค่ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณเจ้าของตัวเลข ขอบคุณเจ้าของแนวทาง ขอบคุณพี่น้องเอฟซีที่เข้ามาให้กำลังใจค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ พบปะกันเพียงแค่นี้เนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ